ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ เมื่อเราเผชิญกับอะไรก็ตาม พระเจ้าต้องการให้เราระบายทุกความรู้สึกที่เรามีต่อพระองค์ จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา พระเจ้าที่รัก ในขณะที่ลูกกำลังเผชิญกับความสูญเสีย ลูกรู้สึกเจ็บปวด เกิดความสับสน ขอพระเจ้าช่วยลูกที่จะไม่เกิดความสงสัย หรือมีมุมมองที่ผิด โดยมีคำถามว่า พระเจ้าอยู่ไหน ทำไมปล่อยให้ลูกต้องเผชิญกับความสูญเสียนี้ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย ขอพระเจ้าช่วยลูก ขอให้ถ้อยคำของพระองค์เกิดขึ้นเป็นจริง ให้ลูกเชื่อในแผนการของพระเจ้า มากกว่าสายตาฝ่ายเนื้อหนังที่มองเห็น ให้ลูกชื่นชมยินดีกับสิ่งที่มี มากกว่าการจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ขาด และให้ปากของลูกพูดถึงการขอบคุณพระเจ้ามากกว่าการพร่ำบ่นใดๆ พระเจ้าที่รัก ลูกมีค่ามากในสายตาของพระเจ้า พระองค์ทรงรักลูก ทรงรู้จักลูกดียิ่งกว่าผู้ใด ความสูญเสียและความผิดหวังที่ลูกเจอในวันนี้ จะเป็นหนทางนำลูกไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้า ลูกเชื่อเช่นนั้น สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ ลูกขอบคุณพระเจ้า และจะขอชื่นชมกับสิ่งที่มี และไม่จดจ่อกับสิ่งที่ขาดอีกต่อไป อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง